ด้วยอาชีพของยู ยูจำเป็นต้องรักษาสุขภาพทั้งหุ่นและหน้าตาให้ดูดีอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้ยูเป็นคนที่มีหน้าอกค่อนข้างเล็ก เลยทำให้ดูตัวเล็กและผอมมากๆค่ะ จึงตัดสินใจหาคลินิกศัลยกรรมหน้าอก สวัสดีค่ะ ยูนะคะ ตอนนี้ทำหน้าอกกับคุณหมอโกวิทมาประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ ส่วนตัวทำมา หกร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะ เพราะหน้าที่การงานของเราค่ะ มันต้องใช้รูปร่างแล้วก็แต่งตัวมั่นใจค่ะ ออกกำลังกายได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวคือก็ต้องฟิตหุ่นแล้วก็ firm หุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้ง cardio ยก weight คือส่วนตัวปกติเลยค่ะ ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ความรักดีดีหมดเลยค่ะ แผลค่อนข้างเล็กมากนะคะ ส่วนตัวทำมาก็ค่อนข้างใหญ่เลยเกือบ เจ็ดร้อย ซีซีเนี่ย แต่ว่าแผลค่อนข้างเล็กมากอะค่ะ เข้าห้องน้ำคือไม่มีสายระยงระยางคล่องตัวค่ะ การใช้ชีวิตคือปกติเลยนะคะ แค่แต่งตัวมั่นใจขึ้น สำหรับใครที่ลังเลอยู่นะคะ ยูก็เคยลังเลมาก่อนค่ะ แต่ทำมาแล้วเชื่อยูเถอะค่ะว่าชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆค่ะ
ถ้าสมมุติว่าแฟนมีหน้าอกที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วคนอื่นจะมองนี่ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานะคือก็ถ้าแฟนเราสวยแล้วคนอื่นมองก็ก็ก็ถือเป็นเรื่องดีก็ผู้หญิงก็ต้องมีหน้าอกเนาะเรื่องความเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นธรรมชาติแน่นอน ส่วนเรื่องความรู้สึกที่ดีขึ้นไหมโอ้ในนี้ดีขึ้นแน่นอน ถ้าถามผมชอบไหมผมชอบนะ ถ้าถามผมแบบลึกๆเลยผมว่าดีกว่าเดิมเท่าที่ผมมองเห็นเนี่ยคือแฟนเขาก็จะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ในในส่วนผมซึ่งเป็นแฟนนะคือถ้าสมมติว่าแฟนเขามีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับ
สวัสดีครับน้องยูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ สอง ปีแล้วเนาะที่ว่าผ่าตัดเสริมหน้าอกไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโจทย์ที่น้องยูให้หมอก็คือว่าอยากได้ขนาดที่ชัดเจน แล้วก็แผลต้องเล็ก ในกรณีของน้องยูเนี่ยเป็นคนสูง แล้วก็น้ำหนักน้อยถูกไหมครับ แล้วก็เนื้อก็น้อยด้วย หมอประเมินว่ามันควรจะใส่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อยซีซี แต่โจทย์บอกว่าต้องชัดเจน หมออยากให้ทำแล้วมันออกมานอกจากสวยแล้วเนี่ยอยากให้มันปลอดภัยด้วย หมอจึงเลือกไซส์หกร้อยยี่สิบห้า เพราะคิดว่าเป็นขนาดที่เหมาะกับน้องยูที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากทำไปเนี่ยดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างครับ
ดูแลตัวเองคือแค่ สี่ วันเต็มๆค่ะที่ต้องพักฟื้นนะคะ
อืม อืม ครับ
หลังจาก สี่ วันไปก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ
หมอใช้เทคนิควิธีการส่องกล้อง เพราะฉะนั้นแผลมันจะเล็กมาก แล้วก็การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อระวางใต้กล้ามเนื้อถูกไหมครับ การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อก็น้อยมาก เลือดแทบไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นสายระบายเลือดก็ไม่ต้องมี ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็การพักฟื้นก็เร็วความเจ็บปวดน้อย การปฏิบัติตัวไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่เขาใส่ไซส์น้อยกว่านี้ ไซส์ที่หมอเลือกให้เนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะสมตามที่น้องยูอยากจะได้และปลอดภัยด้วย แล้วก็เป็นไซส์ที่ทำแล้วไม่ปวดหลัง
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนชีวิตอะไรเราบ้าง
เปลี่ยนมาก
มันปลดล็อกอะไรชีวิตเราบ้างครับ
หน้าที่การงานคือเปลี่ยนหมดเลยค่ะ
อืม
จากที่แบบงานไม่ค่อยมีงานถ่ายแบบไม่ค่อยมีจนพอพอมีหน้าอกปุ๊บก็คือแบบตูมตามเลยเข้ามาแบบ
อืม อ่า
รัวๆเลยค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวคิดว่าเอ่อคิดไม่ผิดนะคะที่มาทำที่นี่แล้วก็อยากจะฝากถึงสาวๆทุกคนที่อยากมาทำหน้าอกที่นี่นะคะ เรื่องความปลอดภัยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเรื่องที่ทุกคนชอบตั้งคำถามว่าฉันตัวแค่นี้ฉันต้องทำกี่ซีซีดี อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ
แล้วก็หมอเชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนเลยที่เขาต้องการที่จะเสริมหน้าอกจริงๆแล้วการเสริมหน้าอกมันไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดที่มันชัดเจนมากเอาแบบพอดีตัวก็ได้ขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้เพราะมันทำได้หมดโอเคยังไงก็ขอบคุณน้องยูมากนะครับสวัสดีครับน้องยูสวัสดีครับ